안녕 안녕 สวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjumMa Channel กันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาทำ quest กันอีกเหมือนเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่ม quest กันนะคะถ้านักพูดชื่อตัวละคร ชื่อเมืองหรือว่าออกเสียงภาษาไทยตัวไหนผิดก็ขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่ม quest กันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับ quest วันนี้นะคะก็จะเป็น quest โลกนะคะ มันขึ้นมาว่าภาพถ่ายอันสมบูรณ์แบบนะคะ ดูเหมือนว่าจีทอนนะคะ แห่งท่าเรือหลีเย่จะค้นพบวิธีซ่อน ซ่อมใช่ไหม ซ่อมกล้องถ่ายรูปของเขานะคะ กล้องถ่ายรูปเหรอ มันต่างจากกล้องที่เรามีตรงไหนนะคะ Special Camera เมื่อใช้แล้ว ไอเทมพร้อมใช้งาน นี้จะบันทึกภาพที่อยู่ในขณะนั้นได้ และยังสามารถเพิ่มโทนสีพิเศษลงไปได้ด้วย ไอเทมพิเศษจาก อ๋อ ซึ่งต่างจากกล้องทั่วไป ไม่เพียงแต่จะสามารถบันทึกภาพได้เท่านั้น แต่ยังเพิ่มสี อ๋อ สิ่งพิมพ์ได้ การออกแบบขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการนะคะ ที่อยากจะได้กล้องที่ไม่เพียงแต่สามารถถ่ายทอดวิวได้เท่านั้น แต่ยังสามารถถ่ายทอดอารมณ์ของช่างภาพได้ด้วยนะคะ แต่น่าเสียดายที่ขั้นตอนสุดท้ายไม่สามารถตอบสนองได้ อ้าว เกิดอะไรขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันค่ะ ไม่นั่นมันไอตาคนที่เรามาถ่ายรูปให้มันนี่นา quest กิจกรรมสี ไหนดูหน่อยสี ใช่ค่ะ อุ๊ย อุ๊ย ตายแล้วทุกคนลืมอ่าน <laughs> อุ๊ย ตายแล้วลืมทุกคนขอโทษค่ะ เอาใหม่เนาะ เรามาเริ่มกันตรงนี้เนาะ เมื่อกี้เราไม่เห็น โอเค โอเค เอาใหม่ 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 เป็นเพราะภาพที่เธอช่วยฉันถ่ายไว้เหล่านั้น เขาจึงรับปากว่าจะไปตรวจสอบกล้องถ่ายรูปที่ฉันขายให้ อ่าฮะ เมื่อวานเขาเอาน้ำโพชั่นบางอย่างมาให้ฉันด้วย เขาบอกว่าโครงสร้างของกล้องรูปนี้แตกต่างจากกล้องรุ่นทั่วไปนะคะ จำเป็นต้องเติมน้ำยาโพชั่นลงไปในตัวเครื่องจึงจะสามารถพิมพ์ภาพออกมาได้ตามปกติ ถ้าไม่เติมน้ำยาโพชั่นชนิดนั้นลงไปนะคะ ภาพที่ได้ก็จะคล้ายกับที่เธอถ่ายออกมาคราวก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้สี เพียงแต่สีจะไม่คมชัด อ๋อ ไอที่มันเพี้ยนๆนั่นน่ะนะคะทุกคน ตัวเครื่องไม่เป็นไรใช่ไหม งั้นก็ไม่มีปัญหาแล้วล่ะสิ เออ แต่พูดก็พูดเถอะ อันที่จริงแล้วฉันสนใจน้ำยาโพชั่นนั้นมากกว่ากล้อง <laughs> ถ่ายรูปซะอีก เธอว่าคนส่วนใหญ่จะซื้อกล้องแค่ตัวเดียวใช่ไหม ซื้อแค่ครั้งเดียวใช้ไปตลอด ก็ใช่ไงคะ โพชั่นนั้นเป็นวัสดุที่ใช้ครั้งเดียว พอใช้หมดแล้ว ถ้าอยากจะใช้อีกก็ต้องซื้อเพิ่ม และหลังจากที่คนคนนั้นบอกว่าน้ำยาโพชั่นที่ต่างแตกต่างกัน จะทำให้ภาพที่พิมพ์ออกมานั้นมีเอฟเฟกต์ที่ต่างกันออกไป และเขาก็ยังพัฒนาน้ำยาโพชั่นชนิดต่างๆนะคะให้มากขึ้นด้วย บางทีน้ำยานั่นอาจจะเป็นโอกาสทองทางธุรกิจก็ได้นะ แหมคิดจะโก่งกำไรลูกค้าอีกเหรออย่างพวกนี้ หัวการตลาด แอม ขอโทษด้วย ที่จริงฉันเอาแต่พูดเองเออเองอยู่คนเดียว ขอบคุณที่ช่วยนะ เธอเอากล้องถ่ายรูปมาให้ฉันสิ เดี๋ยวฉันจะเติมน้ำยาให้ อ่าฮะ ใส่เข้าไป เอาล่ะ กล้องถ่ายรูปตัวนี้ยกให้เธอนะ รับไปสิ กล้องถ่ายรูปนี้ยกให้ฉันเลยงั้นหรอ อืม ถ้าเกิดใช้น้ำยา potion นั้นหมดล่ะคะ ไอ้เขาเรียกหัวข้อนี้นะคะ น้ำยา potion พวกนี้ก็พอให้เธอใช้ได้ไปพักหนึ่งแล้วล่ะ ถ้าเกิดใช้น้ำยาหมดแล้วก็เธอก็สามารถมาขอซื้อกับฉันได้ยังไงล่ะ จริงไหม อ๋อ ก็จริงค่ะ จะอยู่ตลอดเลยเหรอคะเนี่ย นอกจากนี้ยังจะไปหาคนคนนั้นเพื่อซื้อน้ำยาชนิดอื่นๆด้วย หลังจากนี้ถ้าเกิดเธอสนใจก็มาหาฉันได้เลยนะ เออ คิดไม่ถึงเลยว่าการซื้อกล้องถ่ายรูปจะสามารถซื้อธุรกิจดีๆอย่างอื่นได้อีก ฮะ อ๋อ แค่นี้เหรอ ไปกล้องไหนขอลองกล้องหน่อยนะทุกคน กล้องใหม่ ไหนคะมันต่างจากกล้องปกติตรงไหน ฮะ อ๋อตรงนี้เหรอ จะมีอะไรวิ้งวิ้งตรงนี้เหรอ ไหนไหนไหนเอาใหม่ดิ จะมีสีอื่นไหมทุกคนว่า ทำไมมันมีสีสีเดียวล่ะชีวิต ไหนคะไหนบอกว่าจะซื้อน้ำยาได้ อยู่ไหน นี่มันตอนแหลโกหกกันนี่หว่า ไหนคุณบอกว่าสามารถซื้อน้ำยาได้ไงคะ ฉันอยากรู้มันมีกรอบสีอื่นไหม เฮ้ย นี่มันพ่อค้าหลอกลวงนะคะทุกคน ไม่กอด เจอดีเขาใส่หรือไม่ล่ะ
모두의 소원이 이루어지는 날이잖아.
โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเท่านี้มั้ง ตอนแรกก็นึกว่า quest มันจะมีอะไรเยอะนะคะทุกคนแบบก็เลยแบบ เออ อัดไว้ก่อนดีกว่าเนาะ เผื่อ quest มันมีนู่นนี่นั่น สรุปแค่มาคุยแล้วได้กล้องนะคะทุกคน ก็ยังไงทุกคนก็อย่าลืมมาทำกันนะคะ เราก็จะได้กล้องใหม่ที่ถ่ายรูปแล้วก็มีกรอบสีทองรอบๆนะคะ โอเคค่ะ <laughs> สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบนะคะ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง AjumMa Channel นะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Facebook นะคะ AjumMa Channel ด้วยนะคะ สำหรับใครที่มีอะไรติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คอมเมนต์คลิปได้นะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อันยอง